สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาตามหาคุณกินกันเราจะเป็นการสุ่มรอบที่ 3 ของ โคลาโบเดือนนี้แล้วนะ ของกินทามะรอบนี้ ผมก็ตามหาตัวเดียวเลยคุณกินนะ เพราะว่าเราได้คางุระน้องคางุระมาละ เหลือแค่คุณกินตัวเดียว รอบนี้เราจะมา งานแก้กันนะ สุ่มกาชารอบที่ 3 วันนี้แหละต้องออก แต่ผมเตรียมมาไม่เยอะนะ ประมาณ 50 กว่าใบเองนะเพราะว่ามัน หาได้แค่นี้แหละจริงๆนะ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่า ถ้าผมได้คุณกินนะผมปั้น180 max เลย 9 ดาว 180 max เลย เพราะว่า ตัวละครมันค่อนข้าง meta นะผมว่า หรือว่า meta เดือนเดียวก็ไม่รู้นะนี่ผมไม่รู้นะ เนี่ยเพราะว่าเห็นเขาเรียกว่าเนี่ย top top เขาใช้กันในบ้านเนี่ยใช้คุณกินใช้แบบเมคางุระด้วยเนี่ย เริ่มมี combo แบบแร่นงแร่เนืดเพิ่มแร่พันธุ์อะไรกัน เพิ่มขึ้นมาละตอนนี้ เนี่ยพวกเนี้ยเห็นเขาใช้กันนะ พวกแบบ top meta เห็นป่ะเนี่ยมีคุณกินกับคางุระเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าใช้เดือนเดียวหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไม่ชัวร์นะ ต้องรอดูเดือนหน้าเนาะว่ามันจะเก่ง เก่งเหมือนเดือนนี้เปล่า เห็นปะ top 3นี่เห็นปะเขาใช้คุณกวงคุณกินกันหมดเลยอะผมว่าน่าจะเป็นตัวแท้งเปิดที่ดีดีกว่า ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มตามหาตัวละครคุณกินกันเลยดีกว่าว่า ครั้งนี้เราจะมาหรือเปล่า หรือว่าครั้งนี้เราจะปาดน้ำตาอีกเหมือนเดิม นี่ขอคุณกินตัวเดียวเลย นะขอร้องมากับตู้เลทนะรอบนี้อีก 20 ชั่วโมงก็จะออกละป่ะเราสุ่มเลย เตรียมมา 56 ใบป่ะลั่นไปเลยโลแรก มาหรือเปล่า ขอร้องเฮ้อมาเฮ้อจริงเพราะว่าแบบอยากได้จริงๆนะตัวเนี้ย โอ้ถ้าไม่ได้รอบนี้อาจจะแบบต้องพิจารณาใช้เพชรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจริง โอ้โหอบอุ่นบาวโอ้โหสาวออกแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอันเนี้ยร่างฟ้ามาน่าจะออกตัวละครหน้าตู้ดีกว่าจริงโอ้โธ ออกไปตรงรุ่นน่ะเนี้ย ยังไงรอบนี้ มาหรือเปล่าคุณกินเราหรือจะออกเป็นตัวอะไรอีก โอ้โห เฮ้ยมันออกเลทมันออกดีนะแต่ไม่ใช่ตู้เลทเอ้ยแต่ไม่ใช่ตู้หน้าตู้ว่ะโอ้ คุณกินตัวเดียวนะขอร้องเลยอยากได้จริงๆร้องละ มาหน่อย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  แล้วโลนี้ออกมาเป็น อุ้ยบอสออกกำลังกายเฮ้ยมันออก8 ดาวเยอะมากเลยตอนเนี้ยแต่มันไม่ตรงรุ่นเลยว่ะเฮ้ย ร้องเถอะตรงรุ่นหน่อย รอบนี้ไปเร็วมาเร็วนะบอกให้มี50 กว่าใบเอง พุกออกให้ได้กันได้ไหมล่ะสัก5 ใบแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นในกลุ่มเขาแบบโอ้ยแอคกันดวงดีโห เรานี่ไม่มีภาพเลยอ่ะไอ้ทีนี้ ดวงดีอย่างคนอื่นได้ไหมเขาร้องอ่ะแบบ คนอื่นเขาเปิด5 ใบ 10 ใบออกแล้วอ่ะของเรานี่โอ้โห200 กว่าแล้วเนี่ยยังไม่ออกเลยอ่ะโอ้โหลูกเสือเมอรี่ เนี่ยขอตัวละครเนี่ยขอตัวเดียวเองโคลัมโบเนี่ยอยากได้จริง นะขอร้องอ่ะเกมขอร้องอ่ะ GM ใครก็ได้ เอาให้หน่อย ตัวนี้ต้องได้ละต้องมีให้เห็น มาไหมคุณกิน ปีศาจสีเงิน อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ขาวนานซะด้วย โอ้แต่ออกรีอาโอ้ย26ใบอะ ขอร้องเฮ้ออันนี้เอามาออกบอกเลยว่าตั๋วนี้เอามาออินขุดกินแบบ ไม่รอตู้แบบแสงเขาเรียกว่าอะไรอะแสงมืดเลยนะบอกให้จริง คือแบบละลายตั๋วตู้คุณกินหมดอะคือแบบออินอะ คือดูเอาแล้วกันว่าอยากได้แค่ไหนอะแต่ก็ตัวละครมันก็ไม่ออกอะดูดิ โอ้โหเศร้าว่ะ คือแบบไม่มีเปิดตู้แสงมืดแล้วอะโอ้โหเทพประยุทธ์ถ้าเทพประยุทธ์มานี่ลางไม่ค่อยดีละบอกให้3รอบสุดท้ายไปแบบ สิ้นหวังอะ มาใหม่มาใหม่เมื่อกี้โอ้โหเกมเด้งเฉยเลยเมื่อกี้ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้โอ้โหเด้งตอนเปิดกาชาสุดยอด โอ้โหได้โคนี่ตัวนี้มาโอ้โหเศร้าเลย ไปเปิดให้จบอีก2โลเราดีกว่า โอ้โห2โลสุดท้ายไปแบบ สิ้นหวังจะจัด มาไม่มาเออคุณกิน บอกเลยเปิดหาคุณกินนี่มีต่ำๆนี่200กว่าใบแล้วเนี่ยไม่ออกเลยอะ คือ200กว่าใบได้คางุระตัวเดียวอะ โอ้แกะสำราญ ไม่มาจริงเลยเนี่ย โลสุดท้ายแล้วไปแบบสิ้นหวังเลย ไม่ได้จริงเหรออาจจะต้องใช้เพชรว่ะเดี๋ยวต้องคำนวณก่อนว่าผมจะเก็บเพชรถึง 2,000 ทันหรือเปล่าเอาแบบกล่องการันตีอ่ะ โอ้โหซ้ำด้วย จบกันสำหรับกาชาเราวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไม่รู้ว่าเดือนนี้จะทันหรือเปล่านะ 2,000 จะเอามาเปิดเนี่ยเปิดของกินนี่แหละดูทรงละ เนี่ยเปิดให้มันได้กล่องเขาเรียกว่ากล่องอะไรอะกล่องการันตีอะ เนี่ยกล่องสุ่มเรนเจอร์ไอ้พวกเนี้ย เอากดผิดเฉยจะดูกล่อง ไปกดสุ่มกาชาเฉย เนี่ยเอ้ยโอ้โห เมาส์มันเบิ้ลเมื่อกี้ โอเคตรงนี้เนี่ย กดตรงหีบเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยรู้สึกว่ามันจะใช้แค่ 2,000 นะเปิดตัวละครนะ เนี่ยแล้วผมก็จะเปิดให้มันได้การันตีนะอย่างน้อยมันก็มีลุ้นเนี่ย4ตัวในนี้แหละถ้ามันออกของกินก็คือโชคดีอะแต่ไม่รู้ว่าเดือนนี้จะเก็บเพชรทันหรือเปล่านะต้องคำนวณอีกทีนึงอะเนาะว่าจะ เก็บทันหรือเปล่าหรืออาจจะเอาไปเปิดเกียร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเอาไว้เปิดอะไรเพราะว่าเกียร์คริสต์มาสรอบนี้ก็อยากได้เห็นเขาบอกว่ามาวันที่22นะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ22อาจจะต้องดูว่าเกียร์มันผมก็อยากได้เกียร์คริสต์มาสนะเพราะเป็นเกียร์ที่ดีค่อนข้างดีอะมีกระดงกระดิ่งลดลงลดแร่ ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้เปิดอะไรดีนะสำหรับเพชรเนี่ยแต่ 2,000 น่าจะถึงแต่ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้เปิดคุณกินหรือว่าจะเก็บไว้เปิดเกียร์ แต่ยังไงวันนี้เราก็เกลือแล้วใช่รอบเนี้ย โห50ใบแล้วไม่มีหวังเลยวะ อาจจะต้องหาเพิ่มอาจจะรอดูกันประมาณสิ้นเดือนอีกทีนึงแล้วกันว่าจะเปิดอะไรนะเดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ดูอีกทีนึงถ้าไม่เปิดเกียร์ก็จะตามหาของกินกันต่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับ ไอดีนี้ ว่าจะเปิดตัวละครหรือเกียร์ดีแต่ผมใจผมอยากไปเกียร์มากกว่าโหตัวละครแบบ ตัวละครอยากเปิดแบบใช้บัตรสุ่มเปิดเอาดีกว่าเดี๋ยวต้องดูว่าเดี๋ยวท้ายเดือนจะมีบัตรสุ่มอีกเยอะไหมนะว่าจะมาสุ่มคุณกินต่อ เราวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ตามภาพเลยก็โอ้โห เกลือไปแล้ว56ใบเราก็ไม่ได้เลย บอกเลยว่าเกลือมากสำหรับโคลาโบรอบนี้นะ200กว่าใบอะได้คางุระตัวเดียวอะ ตั้งแต่แบบครั้งแรกครั้งสองที่เราเปิดกาชาคือแบบยับหมดอะโหเศร้าเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย